สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณย่านะคะ จากคุณแม่วราลักษณ์นะคะ อ่าตอนนี้เราก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับแม่ลักษณ์ด้วยนะคะอ่ามีย่านะคะ แล้วก็มีเอ่อ ฟักทองนะคะ นี่นะคะฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ แล้วก็ผ่าให้สร้อยเพชรทานนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่วราลักษณ์มาก ๆ เลยนะคะ ที่ เมตตาครอบครัวพังสร้อยเพชรนะเดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำกันก่อนนะคะ เตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำแล้วก็ใส่เกลือด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วเราก็รอให้น้ำเรารอให้น้ำเต็มก่อนนะคะ ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เอาอ่า ฟักทองลงไปแช่นะคะ ล้างก่อนนะคะ แช่นะคะ แช่น้ำเกลือก่อนนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาผ่าให้สร้อยเพชรได้ทานกันนะคะ อ่าระหว่างที่รอนะคะ อ่าฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราเอาหญ้าไปให้สร้อยเพชรกันก่อนนะคะ ไปกันเลยนะคะ นู่นนะคะคนสวยของเราอยู่นู่นนะคะ วันนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับแม่พระใจดีนะคะ คุณแม่วราลักษณ์นะคะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อ่าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ กิจการงานที่คุณแม่และครอบครัวทำอยู่นะคะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ อ่าทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้เอาย่ามาให้สร้อยเพชรเลยนะคะสร้อยเพชรขอบคุณค่าก่อน จ้าก่อนเร็ว อ่ะหันมาจ้าดังๆจ้าก่อนโอ้โหขอบคุณขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณอีกเร็ว อ่ะขอบคุณค่ะสวยๆเร็ว ขอบคุณค่ะก่อน หันมา ดังๆดังๆ ขากล้วย เออ ขอบคุณค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่วราลักษณ์ด้วยนะคะขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะกิจการงานที่คุณแม่ทำอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะขอให้ได้ผลกำไรเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะที่เมตตาครอบครัวพังสร้อยเพชรนะคะวันนี้เป็น อาย่านะคะแล้วก็อา ฟักทองนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ อร่อยมากนะคะสร้อยเพชรนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปผ่าฟักทองมาให้น้องทานต่อนะคะ อ่าตอนนี้ฟักทองของเราเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้สร้อยเพชรทานกันนะคะ ไปกันเลยสร้อยเพชรจะอร่อยขนาดไหนนะคะ สร้อยเพชรขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าสวยๆดังๆ ดังอีก ดังๆอีก อ่าเดี๋ยวจะป้อนให้เลยนะคะคุณแม่จ๋า ขอบคุณค่าก่อน ดังๆ อืม โอ้อร่อยมากนะคะ นี่นะคะฟักทอง บำรุงเจ้าตัวน้อยนะคะ วันนี้จะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ด้วยผักผลไม้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ สาธุบุญนะคะ แล้วก็ให้สร้อยเพชรทานหมดแล้วนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่วราลักษณ์นะคะ อ่าวันนี้ก็ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ คุณแม่วราลักษณ์นะคะ สาธุบุญนะคะ